มาดูกระบะ Revo ตัว 4 ประตู Prerunner ครับ เกียร์ธรรมดาปี 2020 นะครับ เลขไมล์เท่าไหร่กันบ้างนะคันซ้ายมือนะ คันซ้ายมือเลขไมล์อยู่ที่ 44,900 โลครับ รถปี 2020 นะครับ ส่วนคันด้านขวามือนะครับ คันด้านขวามือเลขไมล์อยู่ที่ 31,000 โลนะครับเผื่อใครสนใจ นะครับ มาดูมาเลือกนะ มาชมด้วยตัวเองได้นะครับ รถจอดอยู่ที่บางพลีครับ รถเลขไมล์น้อย เลขไมล์แท้ ไม่มีกรอไมล์แน่นอนนะ ซื้อสดก็ได้ ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ได้ครับ รถกระบะ 4 ประตู Prerunner ปี 2020 เลขไมล์แท้ทุกคัน รถปี 2020 นะครับ เลขไมล์แท้ สภาพดี ไม่มีอุบัติเหตุ ไม่มีชนหนักมา ไม่มีจมน้ำ ไม่มีตกน้ำมานะ ดูสภาพรอบๆคันกันครับ นี่ครับ มีแครี่บอยติดตั้งมาด้วยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจเอาไปใช้งาน สามารถ ซื้อสดก็ได้ ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ได้ครับ มี 3-4 คันนะ ที่เลขไมล์ไม่เกินแสนโล มีอีกคันหนึ่งเลขไมล์ 35,000 โล แต่ดู 2 คันนี้ครับ เลขไมล์ 31,000 กับ 44,000 โล สภาพสวยๆนะครับ นี่นะครับ พามาดูกันก่อน ดูรอบๆคัน ถ้าต้องการรายละเอียด ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมแบบละเอียด ต้องการรูปหลายๆมุมนะสะกิดเข้ามาได้นะ เดี๋ยวผมส่งรูปเพิ่มเติมให้นะครับ นี่แครี่บอยไม่มีร่องรอยอะไรทั้งสิ้นนะ liner เหมือนแทบจะไม่ได้ใช้งานใดๆเลยนะ กระบะรอบๆคันไม่มีรอยบุบรอยเบียดรอย scratch ไม่มีลักยิ้มไม่มีชนหนักมาครับ สภาพสวยๆนะ ถ่ายกันให้ดูสั้นๆเรียวๆนะครับ รถ 4 ประตูเกียร์ธรรมดาปี 2020 นะ รถเลขไมล์น้อย หาเลขไมล์น้อยๆแบบนี้หายากนะครับนะ ดีกว่าไปดูที่ลานประมูลนะ ดีกว่าไปซื้อจากเต็นท์นะ ที่นี่รถเช็คที่มาที่ไปได้ทุกคัน รถครบสัญญาเช่าจากหน่วยงานจากองค์กร ครับ เช็คประวัติการเข้าสวิตดูแลรักษา บำรุงรักษาเปลี่ยนถ่ายอะไหล่เปลี่ยนถ่ายของเหลว มาอย่างดีนะครับนะ ดูแล maintenance มาอย่างดี service ถึงนะครับ เอาง่ายๆนะ service ถึง ถ้าจะหารถมือสองนะมาดูที่เราก่อนก็ได้ครับ เรา นำเสนอไว้เป็นตัวเลือกเป็น choice นะ ในการประกอบการตัดสินใจครับ ถ้าจะหารถมือสองสภาพดีเลขไมล์น้อย อย่าลืมที่เราครับ เรามีรถมากมายหลายรุ่นหลายคันให้ได้เลือกมีเป็นพันคันนะ ทั้งรถตู้คอมพิวเตอร์ รถกระบะ4ประตูกระบะแคป หน้าใหม่หน้าเก่า รถเก๋งรถยนต์นั่งโคโรล่าอัลติสคัมรี่ฮอนด้าแอคคอร์ดนะฮอนด้าซีวิกนะ หารถแบบไหน ทักทายสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรตามชื่อช่องเลยครับ หรือว่าจะเข้าไปดูที่หน้าโปรไฟล์ก็ได้ครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ กดเลือกเป็นรายการโปรดเอาไว้นะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ